สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาอยู่ที่พัทยาแล้วทุกคนไอ้ที่โลตัสพัทยาไอ้ วันนี้ ได้ยินไหมวันนี้ที่โลตัสสาขาพัทยาใต้ บอกให้หนูมาเขาเรียกอะไรนะเชิญให้หนูมาเปิดหมวกที่งาน อะไรนะ พุทธอะไรนะพุทธชักนะ
ใช่
พุทธชัก นี่เป็นซุ้มอาหาร
ใช่
เรามาลองดูกันเดี๋ยวถ่ายตอนที่เขาเปิดร้านอาหารให้ดูหมด ให้เขาเปิดอาหารให้ครบก่อนเปิดร้านอาหารให้ครบก่อน
อันนี้เพิ่งเริ่มเพิ่งมาถึง
ได้เพิ่งมาถึงเลยหมาดๆเลย เวทีดูเวทีดูเวที <laughs>
นี่ <laughs> มีเวทีด้วย
มีเวทีให้นักร้องเปิดหมวกตัวน้อยๆ ก็ดีนะ ก็ดีนะ มันเล็กดี
โอเคเดี๋ยวมาลองดู
เราลองดูว่าจะได้หรือเปล่า ขอให้หนูร้องเพลงได้ตังค์เยอะๆด้วยนะวันนี้
<laughs>
ค่ะก็สำหรับงานวันนี้หนูก็ขอขอบคุณทาง โลตัสสาขาพัทยาใต้นะคะ ที่ได้ให้โอกาสหนูได้มา ร้องเพลงเปิดหมวกนะคะ เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่หนูได้ออกมาสู่โลกภายนอกได้มาออกงานครั้งแรกนะคะ หนูก็ไม่เคยคาดคิดว่าหนูจะมีผู้ใหญ่เข้ามาเล็งเห็นความสามารถและเชิญหนูมาให้ออกงาน แบบ เป็นครั้งแรกที่มันแบบรู้สึกยินดีมากๆวันแรกที่หนูได้ยินข่าวหนูก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจ โอ้ตั้งแต่ทำ TikTok มาไม่เคยมีใครแบบทักมาหาเราแล้วก็ให้เราไปออกงานได้ มันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตหนูก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย ก็ขอบคุณพี่ๆชาว TikTok นะคะที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ ถ้าไม่ได้พี่ๆหนูก็คงไม่ได้มาออกงานแบบนี้นะคะ หนูอยากให้มีคนติดตามหนูและสนับสนุนหนูไปนานๆอย่างนี้ ตลอดไปนะคะ โอกาสนี้จะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่ได้พี่ๆชาว TikTok ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ หนูก็ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่คอย support หนูคอยอยู่ข้างๆหนูทำให้หนูได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครั้งแรกในชีวิตของหนู นะคะครั้งนี้ถ้าเกิดว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีสักคนหนึ่งเห็นหนู และให้หนูได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ หนูยังอยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆอีกเยอะเลย ก็ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจหนูอยากให้หนูไปเปิดหมวก ไปออกงาน ร้องเพลงตามงานวันเกิดงานเลี้ยงสังสรรค์อย่างเงี้ยได้นะคะ จะจ้างหรือจะเชิญหนูให้ไปร้องเพลงตามสถานที่ต่างๆก็ได้นะคะ นี่ขอให้มีคนเห็นหนูด้วยเถอะ สุดท้ายนี้หนูก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วเข้ามารับชมรับฟังหนูนะคะ ขอบคุณโลตัสสาขาพัทยาใต้ด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้มา ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย